เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคนะครับเราก็จะมาต่อที่ตรวจสอบความเข้าใจกันเลยเนาะเพราะว่า เราก็ได้เรียนพวกเนื้อหาไปก็หมดแล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการตรวจสอบความเข้าใจเนาะก็คือเป็นการตรวจสอบว่าน้องเนี่ยมีความเข้าใจเกี่ยวกับบทนี้มากน้อยแค่ไหนซึ่ง บทนี้อย่างที่พี่บอกไปตอนต้นเนาะมันเป็นบทเกี่ยวกับความจำเนาะดังนั้นก็ คือเป็นการทดสอบว่าน้องจำได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองเนาะโอเค อ่านโจทย์พร้อมกันนะครับตัวโจทย์นะครับจะบอกว่าให้น้องเนี่ยใส่เครื่องหมายถูกนะครับลงในช่องชนิดของฮอร์โมนพืชนะครับที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ของสารควบคุมการเจริญเติบโตที่มี ใช้ในการเกษตรเนาะซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับโจทย์มันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ก็คือมีลักษณะเป็นเหมือนเป็นข้อเป็นข้อใช่ไหม เป็นข้อเป็นข้อแบบนี้แล้วก็ให้เรากาถูกว่ามันตรงกับ ฮอร์โมนชนิดไหนซึ่งมันจะมีฮอร์โมน5ตัวที่เราเรียนใช่ไหมออกซินไซโตไคนินกิบเบอเรลลินเอทิลีนแล้วก็ abscisic acid ใช่ปะแล้วก็ให้กาถูกถูกถูกแบบนี้ซึ่ง พี่อะ ถ้าเกิดทำแบบเนี้ยตัวอักษรมันจะเล็กมากเนาะ พี่ก็เลยทำอีกแบบหนึ่งก็คือพี่ก็เลยไล่มาเป็นข้อแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเติมข้างล่างแทนนะคะว่าแต่ละอันเนี้ยตรงกับฮอร์โมนตัวไหนเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าในชีตน้องเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรเนาะก็ทำตามนั้นไปนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ต่างกัน โอเคเนาะ งั้นมาเริ่มนะครับข้อ1เนาะข้อ1เขาบอกว่าเป็นฮอร์โมนที่ชักนำให้เกิดยอดนะครับ ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออันนี้ keyword อยู่ที่คำว่าเกิดยอดใช่ปะ ซึ่งมันมีตัวหนึ่งที่เราคุยกันไปว่ามันจะมีผลต่อการเกิดยอดกับการเกิดรากใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครยังจำได้ นะครับเดี๋ยวให้ดูรูปอีกรอบเนาะ หายไปแล้ว แบบหนึ่งนะ อันนี้ใช่ไหมก็คือเป็นตัวที่กระตุ้นให้เกิดรากกับเกิดยอดเนาะตัวที่กระตุ้นให้เกิดยอดคืออะไรเอ่ย ไซโตไคนินใช่ปะไซโตไคนินส่วนกระตุ้นให้เกิดรากคือออกซินอันนี้จำเป็นคู่ไปเลยนะครับ โอเคเนาะดังนั้นนะครับดังนั้น ข้อนี้นะครับชักนำให้เกิดยอดนะครับก็ต้องตอบว่าเป็น ไซโตไคนิน โอเคปะ ไซโตไคนิน โอเคเนาะส่วนอันที่สองเร่งให้เกิดรากเห็นไหมมาเป็นคู่เลยนะครับเร่งให้เกิดรากในกิ่งตอนก็ต้องตอบว่าเป็น ออกซินนั่นเองมาเป็นคู่เลยเนาะ คู่กันรากออกซินนะครับยอดไซโตไคนิน โอเคปะ โอเคเนาะ อันนี้2อันน่าจะตอบเป็นคู่กันได้นะครับ โอเคต่อไปนะครับข้อ3ทำให้ผลสุกเร็วขึ้น keyword มันอยู่ที่คำว่าผลไม้สุกซึ่งมันมีแค่สารตัวเดียวที่จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องการสุกของผลไม้ใช่ไหมก็คือต้องตอบว่าเป็นเอทิลีนนั่นเองถ้าน้องๆจำได้เนาะเอทิลีน โอเคปะ โอเคต่อไปข้อ4นะครับทำให้ต้นไม้เตี้ยแคระวงเล็บการยับยั้งนะครับอันนี้จะมีลักษณะพิเศษนิดนึงก็คือ ไอเนี้ยหมายความว่าถ้าเรายับยั้งฮอร์โมนชนิดไหนเนาะยับยั้งฮอร์โมน ชนิดไหนแล้วจะทำให้เกิดภาวะนี้เกิดขึ้น โอเคไหมถ้าเกิดว่ามีคำว่าวงเล็บยับยั้งไว้เนาะซึ่งฮอร์โมนที่ถูกยับยั้งและทำให้ต้นไม้เตี้ยแคระฮอร์โมนนั้นต้องเกี่ยวข้องกับความสูงของต้นไม้ใช่ปะต้นไม้ต้องเกี่ยว ข้องกับการที่ทำให้ต้นไม้มีความสูงเยอะๆซึ่งมันจะมีฮอร์โมนอยู่ตัวหนึ่งที่พี่เน้นๆว่ามันเกี่ยวกับความสูงของต้นไม้เนาะก็คือจะต้องเป็น อะไรเอ่ย เป็นจิบเบอเรลลินนั่นเอง โอเคปะอันเนี้ยจะเป็นตัวที่ทำให้ต้นไม้สูง โอเคปะทำให้ต้นไม้เนี่ยสูงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปยับยั้งต้นไม้มันก็จะเตี้ยแคระเนาะยับยั้งกิบเบอเรลลินเนี่ยก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยเตี้ยแคระนะครับ โอเคปะยังพอได้เนาะ ต่อไปนะครับข้อ5เนาะ ข้อ5เขาบอกว่าใช้กำจัดวัชพืชเนาะซึ่งถ้าใคร จำที่พี่สอนได้นะครับมีแค่สารตัวเดียวเนาะที่พี่บอกว่าเขาใช้กำจัดวัชพืชได้ก็คือต้องเป็นสารที่เป็นออกซินนั่นเอง เนาะแต่ต้องวงเล็บไว้หน่อยเนาะว่าออกซินเนี่ยต้องใช้ในปริมาณมากนะครับก็คือถ้าใช้ปริมาณน้อยหรือว่าปริมาณที่มันพอดีกับการเจริญเติบโตของวัชพืชมันจะยิ่งทำให้ต้นไม้เนี่ยมันโตเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะดังนั้นมันก็เลยต้องใช้ปริมาณมากๆนะครับเพื่อจะเป็นตัวที่ไปยับยั้งการเจริญเติบโตของวัชพืชแทน เนาะ โอเคต่อไปข้อ6นะครับข้อ6อันเนี้ยพี่ไม่ค่อย พี่ยังไม่เคยพูดเท่าไหร่เนาะว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นการไหลของน้ำยางพารานะครับดังนั้นพี่จะเฉลยไปเลยเนาะมันคือเอทิลีนนั่นเอง โอเคปะมันคือเอทิลีนนั่นเองพี่เฉลยไปเลยเนาะแล้วก็ถ้าน้องเฉลยไปแล้วอย่าลืมเอาไปเขียนเพิ่มด้วยละกันเพราะพี่ลืมเขียนไป เนาะว่าเอทิลีนมีผลอะไรก็อันนี้ก็น่าจะสำคัญนะครับกระตุ้น การไหล ของน้ำยางพารา โอเคป่ะเอาไปเขียนเพิ่มด้วยนะครับ โอเคเนาะ อ่ะโอเคนะครับต่อไปนะครับข้อ7เนาะข้อ7เขาบอกว่า เป็นพืชที่จะยืดอายุการปักแจกันของไม้ตัดดอกเช่นกุหลาบกับคาร์เนชั่นวงเล็บการยับยั้งนะครับอันนี้เหมือนเดิมเนาะคือยับยั้งฮอร์โมนอะไรนะครับจะทำให้เกิดการยืดอายุ โอเคปะพอเข้าใจไหมยับยั้งฮอร์โมนอะไรทำให้เกิดการยืดอายุดังนั้นฮอร์โมนเหล่านี้เนี่ยมันต้องไปกระตุ้นการเหี่ยวหรือว่ากระตุ้นการร่วงโรยเนาะซึ่งจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่พี่บอกว่าเด่นชัดมากเลยว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้พืชมันเหี่ยวหรือว่าพืชมันร่วงโรยนะครับฮอร์โมนตัวนั้นก็คือเป็น เอทิลีนนั่นเอง โอเคปะ เป็นเอทิลีนนั่นเองจำได้ไหม นี่ ที่พี่บอกว่านะครับมันจะกระตุ้นการร่วงของใบดอกแล้วก็ผลเนาะดังนั้นถ้าเรายับยั้งเอทิลีนมันก็จะไม่ร่วง เนาะมันก็จะไม่ร่วงหรือพูดง่ายๆมันคือการยืดอายุนั่นเอง โอเคเนาะ ต่อไปนะครับเป็นการกระตุ้นให้ปากใบปิดนะครับเพื่อลดการคายน้ำเมื่อพืชเริ่มขาดแคลนน้ำนะครับตรงนี้ แค่เห็นว่าปากใบปิดก็น่าจะเป็น keyword ได้นะครับว่ามันคือสารประเภทไหนเอ่ย มันคือฮอร์โมนตัวไหน มันคือ abscisic acid นะครับอันนี้คือหน้าที่เด่นๆของมันเลยเนาะดังนั้นน้องๆต้องจำได้ นะครับ โอเคปะ เหลืออีก2ตัวเนาะ ก็คือการกระตุ้นการเจริญเติบโตของ embryo นะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดพี่ก็พูดไปแค่มีแค่ตัวเดียวนะครับ มีแค่สารแค่ตัวเดียวนะที่มันไปกระตุ้นการเจริญเติบโตของ embryo เนาะก็คืออะไรเอ่ย ก็คือ ไซโตไคนินนั่นเองมาแค่ผลเนาะหน้าแรกอยู่ตรงนี้ นะครับ เนาะมันคือไซโตไคนินเขียนเลยแล้วกัน โอเคปะมันคือไซโตไคนินนั่นเองนะครับที่ จะกระตุ้นการเจริญเติบโตของ embryo แต่ถ้าให้พูดให้ชัดนะครับก็คือไซโตไคนินเนี่ยมันจะไปกระตุ้นการอะไรเอ่ย มันจะเป็นตัวไปกระตุ้นการแบ่งเซลล์นั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการทำการเจริญเติบโตของ embryo นั่นเอง เนาะ โอเคสุดท้ายนะครับสุดท้ายกระตุ้นการงอกของเมล็ดเนาะกระตุ้นการงอกของเมล็ดอันนี้ทุกคนต้องรู้ตรงกันนะครับเพราะว่ามันจะมีฮอร์โมน2ตัวใช่ไหมที่เกี่ยวข้องกับเมล็ดคือ ABA abscisic กับ GA จิบเบอเรลลินนะครับมีตัวหนึ่งกระตุ้นการพักตัวหนึ่งกระตุ้นการงอกนะครับดังนั้นก็ต้องจำได้นะครับจำเป็นคู่เนาะซึ่งตัวที่กระตุ้นการงอกได้แก่ จิบเบอเรลลินนั่นเองนะครับ ฉันเขียนเป็นจิบเบอเรลล่าเอาใหม่ จิบเบอเรลลิน นะครับอันนี้เป็นตัวกระตุ้นการงอกของเมล็ดนะครับส่วน แอบไซซิกกระตุ้นการ dormancy ของเมล็ดนะครับอันนี้ต้องจำให้ได้ เนาะ โอเคปะ โอเคนะครับดังนั้นนะครับข้อนี้เนาะให้น้องจริงๆน้องก็สามารถใส่ดอกจันไว้ได้เนาะว่าเป็นข้อที่ น้องจะกลับมาทำใหม่ถ้าเกิดว่า น้องยังจำเรื่องฮอร์โมนไม่ได้เนาะข้อเป็นข้อที่ครบเครื่องเหมือนกันเนาะว่า หน้าที่เด่นๆของฮอร์โมนแต่ละตัวคืออะไรเนาะมี5ตัวใช่ไหมตั้งแต่ออกซินนะครับไซโตไคนิน นะครับจิบเบอเรลลินนะครับ จิบเบอเรลลินแล้วก็เป็นเอทิลีนเนาะแล้วก็เป็นแอบไซซิก acid นะครับมี5ตัวสำคัญเนี่ยน้องก็ต้องจำให้ได้นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยทำหน้าที่อะไรเนาะอันนี้เป็น key หลักสำคัญของข้อนี้เลยไม่มีอะไรมากกว่านี้ นะครับ โอเคเนาะ โอเค ถ้าโอเคแล้วพี่จะขอ ผ่านเดอร์ผ่านนะครับ เนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไอติมกับความรู้นั้นคู่กัน เพราะดูความรู้เราก็ต้องกินไอติม